ถ้าคุณกำลังมองหาตลาดเช้าที่มีอาหารทะเลสดๆ ที่คนพื้นที่เอามาขายเอง ราคาไม่แรงมีหลากหลาย เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ
ปลาทูเจ็ดสิบ หางเหลืองโลละหกสิบบาทนะคะ แปดสิบ เจ็ดสิบ มี หกสิบก็มี สร้อยนกเขาตัวใหญ่ๆ โลละร้อยเท่านั้น จาระเม็ดก็มีแบบทำแล้วด้วย นี่ถุงละแปดสิบ ถุงละร้อยนะคะ หมึกตลาดนี้ดูสดมาก
ไม่ดองน้ำลูกไม่ดอง
ไม่ดองน้ำนะคะ โลละร้อยแปดสิบ เริ่มต้นนะ ปูม้า ครึ่งกิโล สามร้อยห้าสิบเท่านั้นนะ สามารถมาซื้อได้ตลาดนี้ ถ้ายังไม่ได้ต้มนะ กิโลละสามร้อยห้าสิบ หุยตัวโคตรใหญ่ทุกคน อย่างนี้ เข้าฝ่ามือเลย โลละสามร้อยห้าสิบนะคะ
ช่วงนี้ถ้าใครจะไปเที่ยวงานเขาคิชฌกูฏลองแวะตลาดเช้าที่นี่ดูค่ะ ทางผ่านไม่ไกลจากถนนสุขุมวิทเลย ตลาดเช้าท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีค่ะ
นกที่ตื่นเช้าเป็นนกที่ได้กินหนอนตัวอ้วน ทีนี้เราอยู่กันที่ตลาดท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีค่ะ เช้าตรู่เลยตั้งแต่หกโมงเช้าของเริ่มตั้งขายกัน เรามาดูกันว่ามีของทะเลไหม มีอินทรีขายตัวใหญ่ๆด้วยนะคะ หูสดมากเลย กิโลละสองร้อยยี่สิบ ถ้าใครไม่สะดวกเป็นตัวมีแบบหั่นชิ้นก็มีนะคะ กิโลละสามร้อยเท่านั้น ขายตั้งแต่กี่โมงเหรอคะ
อ่าตีสี่ครับพี่
ตีสี่
อ่าแปดโมงครึ่งครับ
ถึงแปดโมงครึ่งนะคะ ตีสี่ถึงแปดโมงครึ่งมาซื้อปลาสดๆแบบนี้ได้ มีบริการหั่น
ทูโลเจ็ดสิบครับ
ปลาทูเจ็ดสิบ
นี่แดดเดียว
แดดเดียว โลละ
แดดเดียวโลสี่ร้อย
สี่ร้อย โอ้โห น่ากินมากเลย
นี่แช่น้ำปลาแล้วพี่
แช่น้ำปลาทอดได้เลยใช่ไหมคะ น่าทานมาก ปูนึ่งแล้วเจ็ดร้อยห้าสิบนะ ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ อย่างนี้กล่องเท่าไหร่ล่ะคะ ร้อยเดียว โอ้ กล่องแบบแกะเนื้อล้วนนะคะ หนึ่งร้อยบาท ถ้ายังไม่ได้ต้มนะ กิโลละสามร้อยห้าสิบ หุยตัวโคตรใหญ่ทุกคน อย่างนี้ เข้าฝ่ามือเลย โลละสามร้อยห้าสิบนะคะ น้องสดๆเป็นๆเลย แม่ค้าบอกว่าเป็นปลารอบ ปลาสดมาก อืม ข้างปลาโลละร้อยหนึ่งนะคะ ร้อยร้อยห้าสิบ เหลืองญี่ปุ่นร้อยห้าสิบ โอ้ ไม่ค่อยเห็นในตลาดนะ เนื้อดีมาก ปลาใบขนุน โลละแปดสิบนะคะ แปดสิบ เจ็ดสิบ มี หกสิบ ก็มี ไซส์เล็ก สร้อยนกเขาตัวใหญ่ๆ โลละร้อยเท่านั้น ใหญ่มาก กระต่ายขูดโลละร้อยนะคะ โอ้โห ปลาเก๋า สดๆ ตัวใหญ่นะคะ โลละสองร้อยเท่านั้น มีตัวเดียวด้วย มาตลาดนี้ มาตลาดนี้ต้องมาเช้าๆนี่ ขนาดหกโมงเช้าเหลือตัวเดียวเลย หมึกตลาดนี้ดูสดมาก
ไม่ดองน้ำลูกไม่ดอง
ไม่ดองน้ำนะคะ โลละร้อยแปดสิบเริ่มต้นนะ แล้วก็ไปเรื่อยๆ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยหกสิบ สองร้อยแปดสิบ ไปตามขนาด นี่ถ้าสามร้อยนี่เป็น ใส่หมึกนี้
แต่ว่าชอบกินมือกันนี่นะ
นี่หมึกหอมสามแปด แป๊บเดียวก็หมดแล้วมั้งคะเนี่ย
ก็ก็เรื่อยๆค่ะ
หรือขายถึงตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ถึงเก้าโมงสิบโมง
อ๋อ ขายตั้งแต่เช้าตรู่ถึงเก้าโมงสิบโมงนะคะ ตลาดนี้รีบมา มาเช้าก็จะได้ของสด
เออถ้ามาเช้าของจะเยอะกว่า
ๆ ค่ะ หอยแครงบ้านโลละร้อยห้าสิบเท่านั้นนะคะ ตัวไม่ใหญ่มากเลย ผักผลไม้มีนะคะ ตลาดนี้ หลากหลายมากๆเลย ปลาก็สดมากๆ หู
อะไรดีคะปลาอะไรอะคะ
นี่เป็น
อันนี้ปลาหลังเขียว
หลังเขียว
อ่านี่ฝั่งเหลือง
ข้างเหลืองเล็กๆ ข้างเหลืองเล็กๆ โลเท่าไหร่คะปะ
โลละหกสิบ
โลละหกสิบนะ ข้างเหลืองเล็กๆ ดูสดมากเลย
เอออันนี้จุลง
จุลง โลเท่าไหร่คะปะ
อันนี้โลละร้อย
จุลงโลละร้อยนะคะ
อ่าอันนี้ปลาสาก
เท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ อืม มีอีคุดด้วย หนึ่งตัว อ๋อ ตัวนี้ทำแล้ว ขายยังไงครับปะ
นั่นนะเอาร้อยเดียวพอ
ร้อยหนึ่งนะจ๊ะ อืม กุ้ง สดๆเลยนะคะ กงละร้อยเองเหรอ
สี่ขีดอะ
ประมาณ ประมาณสี่ขีด อ๋อ โลละสองร้อยห้าสิบนะคะ ทอดก็อร่อยตกปลาก็ได้นะคะ เป็นๆอยู่เลยนะคะ
ใช่เป็นทุกตัวเลย
อืม
โตหลวงดีเกินเองนะ กิโลเท่าไหร่นะ
โอ้ยตัวหนึ่งโลสอง
เออ
ดุกทะเลสดๆตัวใหญ่ๆนะ ดุกทะเลโลละร้อยห้าสิบนะคะ
ดีเกินตกปิ้งปิ้ง
อีคุดล่ะคะ
โลสองร้อย
โลละสองร้อยอะสดๆนะคะ
เออป่าสด
ตัวใหญ่ๆ ถ้าเป็นเก๋าอะครับอะ
เก๋าราคาเดียวกัน
สองร้อย
เออป่าขายสองห้าสองร้อย
อืม
เอาครอบครัว
โอ้ปูโลเท่าไหร่อะปะ
ป่าเอาสี่ร้อย
สี่ร้อย ตัวใหญ่มาก
ปูบ้านเราปู
ปู ปู ปูบ้านๆนะคะ นี่ไซส์เล็กไซส์ใหญ่เลือกได้
เออ
แต่ละวันก็ไม่เหมือนกันนะ ราคาก็ไม่เหมือนกัน มาเลือกกันแต่เช้านะคะ
ป่าขายห้าร้อยเอาสี่ร้อยพอ
กุ้งต่างๆนะ
เหมือนกันค่ะ สดไหมสด
โลละสองร้อย
กุ้งอย่างนี้ถ้าไม่สดไม่ต้องซื้อค่ะ
กุ้งที่นี่นะคะ โลละสองร้อยเท่านั้น ตัวใหญ่นะเนี่ย
ตัวใหญ่ค่ะ
โลละสองร้อย
เพราะหนูปัดแล้วค่ะกุ้ง
กุ้งนะคะ ตัวสวยๆเลย นี่ โลละสองร้อยยี่สิบ
เร็วหนึ่งซื้อให้หน่อย
สวยๆ แบบเป็นถาดถาดละร้อยก็มีนะคะ ปลาหมึกร้อยหนึ่งเหมือนกัน น่าจะเป็นหมึกไข่นะเนี่ย ตัวน้องอ้วนมากเลยอะ ขาไก่โลละหกสิบบาทเองเหรอ โอ้ ขาไก่โลละหกสิบนะคะ ส่วนข้างเหลืองหกสิบเหมือนกัน อืม ปลาโอดำโลละร้อยนะคะ ตลาดนี้ ปลาตาเดียวร้อยสี่สิบนะคะ อังเกยสองร้อยยี่สิบนะคะ อินทรี อินทรีสองห้านะ สากเหลืองร้อยสามสิบนะคะ สากเหลืองสดๆ หมึกมีหลายไซส์หลายขนาดนะ
ไข่ก็มี
โลละสองยี่สองแปด หมึกกระดองก็สองร้อยนะคะ หมึกหอม หมึกหลอดสองแปด นี่หมึกหอมตัวใหญ่ๆสามร้อยห้าสิบนะคะ โหหมึกตลาดนี้สดมากเลยอะ่ะ เป็นส่วนใหญ่จะเป็นหมึกที่ไม่ได้ดองน้ำด้วย โฉมงามร้อยสามสิบ
จ้ะแต่เป็นกระพงร้อยห้าสิบ
อืมกระพงร้อยห้าสิบนะคะ ต้มสดๆ ขายยังไงอะคะ
ร้อยแปดสิบบาทโลละ
โลละร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะ โลละร้อยนะคะ ปลาหางกิ่ว เนื้อปูแกะต่างๆก็มี นี่เป็นก้ามปูใบ อย่างนี้ถุงเท่าไหร่อะคะ สามร้อยห้าสิบ ครึ่งกิโลนะคะ พร้อมกินเลย ปูม้า สามร้อยห้าสิบ ครึ่งกิโล สามร้อยห้าสิบเท่านั้นนะ สามารถมาซื้อได้ตลาดนี้ คีบปลากระเบน โลละร้อยห้าสิบนะคะ ปลากระเบนแบบตัดแล้ว เนื้อล้วน ปลาเป็นถุงถุงถุงละสามสิบก็มี จานละแปดสิบก็มี ทำแล้วก็มีนะคะ ปลาแป้นโลละสามสิบบาท หางเหลืองโลละหกสิบบาทนะคะ ปลาตาโตโลละแปดสิบนะจ๊ะ
ใช่จ้า
นี่ปลาสากด้วยก็แปดสิบเหมือนกัน ปลาโคกสามห้าบาทเท่านั้น สากเหลืองร้อยสามสิบนะคะ ปลาทรายแดงโลละร้อยยี่สิบ นี่สากดำร้อยยี่สิบ หางเหลืองโลละร้อยนะคะ หอยหอย หอยแมงภู่ ตัวใหญ่มาก อึ่มมาก อย่างนี้ถุงละหกสิบบาท โลเท่าไหร่อะคะ ร้อยแปดสิบ แบบแกะแล้วนะคะ ขีดละยี่สิบ โลละร้อยแปดสิบนะ อืม ปลากระพงแบบแผ่ก็มีตัวละแปดสิบเท่านั้น อันนี้ก็น่าจะเป็นปลากระพงหั่น
ปลากระพงชิ้นใช่
ปลากระพงหั่นชิ้นนะคะ มีร้อย ร้อยสามสิบหั่นเรียบร้อย จาระเม็ดก็มีแบบทำแล้วด้วย นี่ถุงละแปดสิบ ถุงละร้อยนะคะ ถ้าเป็นโล โลละร้อยหกสิบนะคะ จาระเม็ดสดๆเลย ปลากระพงขายเป็นตัวนะคะ ตัวร้อยยี่สิบ ร้อยสี่สิบ ตัวละแปดสิบก็มีปลากระพง นี่ไซส์นี้นะคะ สดๆเลย มาเลือกซื้อกันได้ตลาดนี้
สิบจ้า
ปลานิลโลละเก้าสิบ ปลาจวด
อันนี้ร้อยยี่
ร้อยยี่สิบ ตาใสมาก
สดสดเลย
มาสดๆเลยนะคะ แล้วอย่างนี้เป็นปลา
อันนี้ปลาหวานจ้ะ
ปลาอะไรเหรอคะ
ปลาโคก
ปลาโคก โอ้ ปลาหวานถุงละห้าสิบบาท
เขาเอาจ้ะเขาเอาก้างออกหมดแล้ว
มีปลาเก๋าตัวใหญ่ด้วยนะคะ อย่างนี้โลเท่าไหร่เหรอคะ
ปลาเก๋าโลสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบนะจ๊ะ แล้วก็จดเข็มสองร้อย ปลาทูแขกเข็มสองตัวยี่สิบนะคะ
สามมัดห้าสิบ
สามารถห้าสิบเท่านั้น ปลาจวดแดดเดียวต่างๆ โลละร้อยแปดสิบนะคะ อินทรีแดดเดียว แพ็คละร้อยเจ็ดสิบ ถ้าเป็นเข็มนี่เป็นชิ้นละหกสิบนะคะ หกสิบห้าสิบ เป็นอย่างนี้เป็นปลาเค็มเป็นตัวก็มีนะคะ นี่มีหลากหลายมาก เป็นแบบตลาดบ้านๆนะคะ ของสด ชอบมากเลยอะตลาดนี้ ดูปลาก็สดของทำเค็มก็ดูสะอาดทุกร้านเลย ทำแห้งทำเค็มต่างๆนะคะ ดูแบบชาวบ้านทำเองเนาะ สะอาดอะดูแล้วไม่ไม่เก่าเลย คือใหม่มากเลยอะแต่ละอย่างนะคะ อย่างหัวหมึกเหรอคะ โอ้ นี่ถุงละห้าสิบนะคะ ปลาหวานถุงละห้าสิบเท่านั้นนะ แล้วก็ปลาหมึก กระตอยต้มกิโลละหกร้อยนะคะ อันนี้ถุงนี้ร้อยยี่สิบเท่านั้น แล้วก็อันนี้เป็นปลาเก๋ย ปลาเก๋ยแห้ง ถุงละหนึ่งร้อยบาท ได้เยอะมาก ทอดกินได้หลายมื้อเลยนะเนี่ย สะอาดมาก เขาบอกว่ามีแค่ฤดูนี้ด้วย มีผักชาวบ้านขาย มีผักกูด หน่อกระวาน มาจันทบุรีนะคะ ใบชะมวงขาดไม่ได้ กำละห้าบาทเท่านั้น กำใหญ่สดมาก สวยๆเลย โอ้ย ดูดิ แตงกวาสดมากเลยอ่ะ โห เพื่อนๆอาจจะสงสัยทำไมโบไม่ซื้ออะไรนะ ถามราคาอย่างเดียว ความจริงแล้วต้องไปหลายตลาดค่ะ <laughs> บางทีก็ซื้อแต่ก็ไม่ได้ถ่ายนะคะ ตลาดอาหารปลอดภัย ไม่ซื้อไม่ขายสินค้าที่มีสารปนเปื้อนนะคะ
ก็หมาหมา
ไม้กวาดก็ไม่ปนเปื้อน ป้าบอก
ถ้าใครมาเที่ยวจังหวัดจันทบุรีก็แวะมาเที่ยวตลาดนี้ได้ค่ะ เปิดกันตั้งแต่เช้ามีของหลากหลายของสดของกินหมึกไม่ดองน้ำจะซื้อเหยื่อไปตกปลาก็มาที่นี่ได้ค่ะ ถ้าใครมีตลาดไหนราคาไม่แพงและเป็นของชาวบ้านมาขายแนะนำกันได้นะคะโบจะลองไปรีวิวจะได้มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันชุมชนจะได้เจริญค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ